สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับช่องวันใหม่วันนี้นะครับ วันนี้ผมจะพา มาชมสวนของผมที่ ตัดแต่ง กิ่งชะอมออกเพื่อให้ผักหวานมันได้รับแสงมากขึ้นนะครับ ก็ต้องท้าความก่อนว่าผมจริงๆผมทำเป็นงานอดิเรกนะครับทำเพื่อผ่อนคลาย เพื่อออกกำลังกายอะไรทำนองนี้ครับไม่ได้ทำเป็นธุรกิจ แล้วก็เป้าหมายของผมคือทำเพื่อกินถ้าเหลือก็แจกแล้วก็ทำบุญแล้วก็ ค่อยขายนะครับไม่ได้มีสเต็ปเหมือนคนอื่นที่เขาทำขายกัน เพราะฉะนั้น สิ่งที่ทำก็คือทำ ในเวลาว่าง ทำเท่าที่จะทำได้ตามกำลังของตัวเองไม่ได้เร่งรีบไม่ได้ เอาเน้นปริมาณนะครับเน้นกิจกรรมมากกว่า แต่มันก็จะช่วยให้เราไม่ต้องซีเรียสแล้วก็โอกาสการขาดทุนก็น้อยเพราะว่าทุนของมันคือเราได้ทำแล้วความสุขที่ได้จากการทำแล้ว แล้วผมพอมันล่มอ่ะ จริงๆ ผมก็อยากเก็บชะอมไว้ให้มันสูงๆแล้วเพราะว่าจะเอาไว้เป็นร่มเวลาผมเข้ามาทำสวนนะครับ เพราะว่าไม้พี่เลี้ยง หลัก ที่เป็น มะขามเทศมันยังไม่โต เพราะผมปลูกชะอมคู่ไปก่อนแล้วก็ค่อยๆทยอยตัดชะอมนะครับ แต่วันนี้คือจะไม่ตัดออกหมดนะครับตัดแต่งกิ่งเฉยๆเพื่อให้มันได้รับแสงนะครับ จะเห็นว่า กิ่งของผักหวานที่ผม ตัดนะครับจริงๆอายุมันประมาณ3ปีนะครับแต่มันก็ไม่ค่อยถ้าเทียบกับคนอื่นมันอาจจะไม่ได้โตมากหรอกเพราะมันปลูกในดินทรายแห้งแล้งดินเสื่อมสภาพ ของในภาคอีสานน้ำก็ไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ดินก็คุณภาพไม่ดี พอฤดูฝนมันจะดูเขียวๆหน่อยแต่พอฤดูแล้งมันจะแห้งมาก อันนี้ผมก็ทยอยหักยอดนะครับพอเราหักมันก็จะแตกยอดหลายยอดขึ้นมานะครับ เนี่ยมันก็จะเกิดยอดที่ยาวขึ้นแล้วเราพอมันแก่แล้วแก่ตรงโคนตรงนี้มันขาวเราค่อยหักอีก ก็ทยอยแต่งกิ่งไปเรื่อยแล้วก็ทยอยเปิดให้มันเจอแสงนะครับถ้าเทียบกับ3ปีของเจ้าอื่นนะครับส่วนใหญ่โอ้เจ้าอื่นนี้ก็สูง ท่วมคอแล้วครับแต่อันนี้คือเนื่องจากสภาพ พื้นที่ของเราไม่ได้เป็นแบบนั้น เวลาของเราไม่ได้เป็นแบบนั้น แล้วก็ การดูแลเราไม่ได้เป็นแบบนั้นเราจังหวะของเรามันได้ประมาณเท่านี้เราก็ทำอย่างเงี้ยทำให้เรามีความสุขกับการทำครับค่อยๆทำไป อันนี้เป็นแนวคิดที่สำคัญนะครับส่วนใหญ่คนทำเกษตรโลภอยากจะได้เงินทันทีอยากจะเอาเพื่อเงินไว้ก่อนมันก็เลยทำให้ลำบากเพราะกระบวนการการทำมันใช้เงินทั้งนั้นทั้งปุ๋ยทั้งยาทั้งเวลาทั้งแรงงานอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรามองพลิกในการกลับกันคือให้พออยู่พอกิน พอร่มเย็นก่อนเราจะง่ายละ สิ่งที่ยากมันจะง่ายแล้วถ้ามันยากมันก็ไม่ถูก อย่างนี้ผมก็ทยอยตัดนะครับ จริงๆไม้พี่เลี้ยงก็จะเป็นพวกมะขามเทศอ่ะมันก็ดีแต่กระถินอ่ะมันใกล้ตัวผมมัน มีต้นอ่อนอยู่แล้ว แถวนี้ผมก็เอามาจิ้มเพราะกระถินก็มีรากเป็น ตระกูลถั่วนะครับก็ให้ปุ๋ยได้แล้วมันโตเร็วด้วย พอมันโตเร็วดินทรายมันเป็นดินแน่นนะครับมันก็พรวน มันเหมือนเป็นจอบอะครับ พรวน นำไปก่อนแล้วภาคหวานมันก็ตามเข้าไป อันนี้ผมพอเปิดเจอแสงแล้วผมก็ค่อยๆแต่งทรงนะครับ เดิมมันเป็นยอดเชิงสูงครับอย่างเงี้ยผมก็ โน้มลงบ้างหักลงบ้างทำได้หลายวิธีทำทดลองไปเรื่อยทำด้วยความสุขครับไม่ได้ทำ ด้วยการความทุกข์แล้วก็ไม่ได้ทำเพื่อเปรียบเทียบใคร สวยบ้างเละบ้าง หรือบางที หอยทากกินบ้างเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยกันกินเพราะว่า เหมือนเราอยู่ร่วมกันนะครับเราไม่ได้มาแย่ง จริงๆเราแย่งที่อยู่อาศัยมันนะ อย่างเงี้ยนะครับจริงๆมันล่มมากนะครับคือผมตั้งใจให้มันล่มมากก่อนให้รากมันเจริญเติบโตทางรากก่อนเมื่อรากมันเจริญเติบโตปุ๊บ กิ่งแม่กิ่งหลักอ่ะ มันจะย้วยนะครับพอย้วยปุ๊บมันกระตุ้นให้เกิดกิ่งกระโดงกิ่งนี้นะครับจะสังเกตมันขึ้นจากโคนเนี่ย จะสังเกตเลยนะครับ มันจะขึ้นจากโคนตรงนี้นะครับและแป๊บเดียวครับสูงขึ้นมาเลย แซงเลยครับไอ้ที่ว่าโตช้าไม่ใช่ครับ เราปลูกไม่ถูกวิธีมากกว่า อันนี้นี่คือขนาดผมปลูกเล่นนะ ถ้าเราปลูกเป็นอุตสาหกรรมจริงๆ ก็จะยิ่งโตไวไวกว่านี้ครับตอนนี้คือผมบ่มรากให้มันมีรากที่ดีก่อนครับไม่ได้รีบเอาใบ อย่างนี้ก็เหมือนกันมันก็เริ่มทยอยออกมาแล้วเรายิ่งเปิดแสงครับยิ่งเปิดแสงมันยิ่งได้รับแสงมันยิ่งนี่ อย่างเนี้ยผมก็ตั้งใจให้มันล้มก่อนเพราะว่า เราจะกระตุ้นให้มันเกิดกิ่งกระโดง แล้วพอมันเกิดกิ่งกระโดงมันก็จะ อันนี้ขึ้นมามันก็จะสูงเร็วกว่าการเจริญโตมันก็จะแซงคนที่เขา ปลูกไม่เน้นกิ่งกระโดงอย่างเงี้ยอย่างพืชพี่เลี้ยงผมปลูกที่หลังนะครับเพราะว่าผมหนึ่งผมไม่มีเวลาและสองผม มันรายละเอียดในการดูสวนมันจะเยอะเราก็เลยใช้เวลา เอาที่ทำได้อะไรเงี้ยก็อยากจะชวนเพื่อนทุกคน ว่าเวลาเราทำเกษตรอ่ะควรจะมองในมุมว่าเอาทำเท่าที่ทำได้ ผลประโยชน์ที่ได้ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ผลผลิต เราจะได้ความสุขได้การออกกำลังกายได้คลายเครียดได้ ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ให้ที่ดินไม่รกร้างว่างเปล่าแล้วออกจาก ห้องแอร์จากห้องบ้าง มาเจอแสงแดดให้สุขภาพแข็งแรงบ้าง อันนั้นคือ กำไรที่เราได้กำไรที่ได้อีกต่อนึงคือผลผลิตนี่แหละครับ ผลผลิตเราก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาผลผลิตไว้ขายเป็นหลักครับ อย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นก้าเก่ามันจะเป็นก้าที่ซื้อถุงมาปลูกครับตอนที่ผมทดลองปลูกแล้วมันก็ตายหมดเพราะว่าอันนี้ผมเอาก้าใหม่มาปลูก ก้าอายุไม่เกิน6 เดือนมันก็ แป๊บเดียวนะครับนี่ไม่ถึงปีครับเนี่ยมันก็แทงมาแล้ว บางต้นถ้าระบบรากมันแข็งแรง มันติดดีน้ำมันถึงช่วง ปีแรกนะครับมันก็จะอย่างเงี้ย ขึ้นแบบชนิดนี่แต่เราอย่าไปคาดหวังหรืออย่าไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นหรือคนอื่น ดูที่ตัวเราครับ มันจะสูงแค่ไหนก็ให้มันสูงไป มันจะช้าแค่ไหนก็ให้มันช้าไปแล้วหาวิธีทำให้มัน นี่ไป อย่างเงี้ยผมก็จะเห็นผมก็ปลูกใหม่ แต่ว่าผมปลูกฝังหัวกระเจียวไว้ เป็นกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับผมฝังไว้ แล้วปีที่แล้วมันแห้งตายผมคิดว่ามันตายแล้วนี่ก็โผล่ขึ้นมาแล้ว เราก็จะได้กินแล้วและการปลูกก็ปลูกซ้อนหลุมที่เราปลูกก้าผักหวานนั่นแหละครับ อันนี้เป็นอีลอกนะครับมันเกิดขึ้นเองแล้วก็เก็บกิ่งเราก็เก็บกิ่งไว้ อย่างเงี้ยปุ๊บนี่ก็ไม่ถึงปีนะครับ นี่ก็แป๊บเดียว ไวมากเลย นี่ก็ไม่ถึงปีครับ แล้วก็มีหลายอันผมก็หักยอดแล้วนะ หักยอดเพื่อให้มัน แตกกิ่ง แตกกิ่งแขนงเยอะๆขึ้นอย่างเงี้ย อีกสักแป๊บเดี๋ยวผมก็เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็หักแล้ว หักให้มัน เนี่ย มันก็จะเขียวนี่ไม่ถึงปีนะครับ แต่อันนี้คือจังหวะมันดีคือร่มมันได้มันอยู่ใกล้น้ำด้วย เดี๋ยวผมจะยอยพามาดู แต่อันนี้ก็ยังไม่ตัดนะครับนี่มันจะสูงอย่างเงี้ยสูงท่วมหัวอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าจริงๆผักหวานป่านะมันมีระบบนิเวศชื่อมันอยู่ในป่าเพราะฉะนั้น สภาพแวดล้อมมันก็ต้องอยู่ในป่า เราก็ต้องจำลองให้มันในป่าแต่บางจังหวะเพื่อเรากระตุ้นให้มันรับแสงบ้างเราก็ตัดยอด พวกพี่เลี้ยงอันนี้ก็เพิ่งปลูกซ่อมนะครับ ปลูกซ่อมไม่เพิ่งลงเหรอครับเนี่ย แต่ก็ลงตรงต้นลำไยเดิมที่มันจากก้าแล้วมันตาย แต่ผมก็พอดีมันล่มผมเลยปิดเปิดที่มันรับแสงครับ เดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวแม่ยายผมก็คงมาตัดยอดชะอมนะครับ ชะอมก็ไม่ได้ขายแหละครับมี ก็เยอะอะครับ แต่ว่าเอาไว้แจกไว้ให้ญาติกินอะไรเงี้ยครับ อย่างนี้เหมือนกัน อย่างเงี้ยพอมันเริ่ม ได้ที่แล้วเราก็พอตัดเอาแสงออกมันจะสูงปี๊ดเลยนะครับเร็วเร็ว อันนี้ผมลองนั่งให้ดูว่ามันสูงมากนะครับ นี่ถ้าเทียบกับมือผมจะเห็นว่ามันเริ่มสูงมากแล้ว แล้วยิ่งรากมันได้อายุเต็มที่แล้ว เดี๋ยวทีนี้การแตกมันจะแตกเร็วมาก ช่วงแรกมันจะช้าครับช้าจนรำคาญอะช้าจนตกใจ เพราะยิ่งเราเห็นในโซเชียลมีเดียแล้วเห็นคนอื่นเขาเยอะๆเราจะกังวลอะแต่ผมไม่คิดแบบนั้น ผมคิดว่าเอ้ย เราทำตาม step ของเรา เอาคือแต่ละคนมันก็จะมีเงื่อนไขของแต่ละคนนะครับ ง่ายครับ อย่างนี้นะครับ มันจะเริ่มทยอยเจาะให้เจอแสงแล้ว อย่างเงี้ย นี่ครับผมก็จะเริ่มเจาะให้เจอแสงแล้วเริ่มตัด กิ่งพี่เลี้ยง อันนี้ผมโน้มนะครับ โน้มได้สักพักใหญ่ละ โน้มแล้วค่อยๆแต่งทรงแต่งกิ่งนะครับ แล้วสังเกตว่ามันจะเกิดกิ่งกระโดงตรงนี้นะครับ ลำต้นแม่มันอยู่ตรงนี้ คือผมไม่มีเวลาตัดยอดแล้วก็ผมก็อยากลองดูว่าการตัดยอดกับการโน้มกิ่งกระโดงอันไหนโตเร็วมากกว่ากัน ปรากฏว่าการทำให้เกิดกิ่งกระโดงโตเร็วมากเนี่ยครับ สังเกตว่าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตรงที่โค้งๆครับ เร็วมาก นี่ก็จะเป็นเมตรแล้วครับ อันนี้พอดีมีมดแดงมาทำนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นเขาคงกำจัดมดแดงอ่ะแต่ผมว่าเอ๊ะสมัยนี้ การที่จะมีมดแดงรังมดแดงในสวนของเราเนี่ยคง จริงๆมันเป็นข้อดีนะ มันกินเพลี้ยกินอะไร และอีกอย่างหนึ่งคือ เขาเลี้ยงมดแดงกันอ่ะ แล้วมันอันนี้มันมาอยู่เองอ่ะ ถามว่ามันทำลายใบผักหวานบ้างก็ เราอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ เราไม่ต้องการผลผลิตเต็มร้อยจากผักหวานอยู่แล้ว อันนี้จากเริ่มแต่งทรงครับก็จะเริ่มสูง อันนี้ ประมาณสูงเกือบท่วมหัวผมแล้ว เนี่ยกิ่งอยู่นี่นะครับ แล้วผมเริ่ม แต่งทรงมาแล้วให้มันแต่การแต่งจริงๆมันควรจะแต่งหน้าแล้งนะ แต่ทีนี้ คือผมไม่มีเวลาแล้วผมคิดว่าเราพร้อมตอนไหนก็ทำตอนนั้นแหละกิ่งที่แก่โคนสีขาวอย่างเงี้ยนะครับ เราก็หักยอดเนี่ยอย่างเงี้ย เราก็หักยอด แล้วมันก็จะค่อยเริ่มมียอดที่เยอะขึ้นแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยยอดที่แตก ก็จะเริ่มมีละแต่เห็นว่าอย่างเงี้ยมันก็มีมดแดงนะครับ มีมดแดงมาอาศัยอยู่ เราก็ อยู่ร่วมกันนะครับ เราก็ดีแล้วที่มันมาอยู่ เราก็ไม่ต้องไป ทำร้ายอะไรมัน ถึงมันจะทำร้ายใบอะไรก็ไม่เป็นไรก็ ดีซะด้วยซ้ำมันมาอยู่ในสวนเราครับ <laughs> เราไม่ต้องเลี้ยง อันนี้พอเริ่มตัดร่มนะครับ ใบที่มันเคยเป็นคราบๆมันก็จะเริ่มถอดสีละ อันนี้เปิดรับแสงเร็วเกินไปนะครับ มัน อันนี้เปิดรับแสงตัวนี้เปิดรับแสงเร็วเกินไปมันเริ่มเหี่ยวแล้ว แดดมันกล้าเพราะฉะนั้นผมก็จะเอาครอบไว้เหมือนเดิมนะครับ ครอบไว้เหมือนเดิมแล้วค่อย มันปรับตัว ดูสภาพมันเริ่มสลดแสดงว่ามันปรับตัวไม่ได้ถ้างี้เหมือนกันผมก็เริ่มตัดละเริ่มแต่งทรงแล้ว แต่เห็นว่ามันเนี่ย เริ่ม ก็ทยอยหักนะครับหักเพื่อให้มันเกิด ยอดที่สูงขึ้นน่ะ แต่กิ่งแขนงหลายยอด มาดูตรงนี้ อันนี้ก็เกิดจากการโน้มนะครับอันนี้จะเกิดจากการโน้มยาวมากเลยครับเป็นเมตรเลย เดี๋ยวพอเนี่ยมันก็เกิดกิ่งกระโดงกิ่งนี้ขึ้นมา สูงจากพื้นเลยเนี่ย ถ้ามาดูนะกิ่งกระโดงกิ่งนี้ใหญ่มากเลย แป๊บเดียวครับ แล้วเป็นกิ่งกระโดงนี่ด้วยเป็นกิ่งกระโดงออกด้านข้างมีลูกด้วย อันนี้ก็เหมือนกันเป็นผู้ละ นี่ เดี๋ยวเราค่อยแต่งทรงไปเรื่อยๆทยอยให้มันเป็นพุ่มไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็ ทยอยตัดไม้พี่เลี้ยงเป็นเจ้าอมกับกระถินนะครับ ให้มัน เจอแสงครับ ตอนแรกไม่ได้มันเจอแสงเต็มๆช่วงนี้ฝนตกหนักผมก็เลยจะต้อง แล้วมันก็ครึ้มก็เลย ตัดสินใจเปิดแสงให้มัน ได้รับแสงมากขึ้นอย่างเห็นผมโน้มกิ่งนี้นะครับกิ่งแม่ จะสังเกตว่าเกิดกิ่งนี้ครับ เกิดกิ่งนี้นะครับเกิดกิ่งกระโดงสังเกตดูนะครับเนี่ย ขึ้นเลย สูงเนี่ย สูงประมาณตอนนี้น่าจะประมาณ80 เซนนะครับเนี่ย ผมเทียบกับมือผม จะเห็นว่านี่มันสูงขนาดนี้ แล้วผมก็ทยอยหักกิ่งนะครับหักกิ่งที่มันกิ่งแก่แล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้มันแตกยอดนะครับหนึ่งยอด ถ้าเราไม่หักมันก็จะได้ยอดเดียวใช่ไหมครับแล้วเวลาเราแต่งทรง ทำเก็บยอดมันจะน้อยอันนี้พอเราหักมันก็จะเกิดอย่างนี้เห็นไหมครับ มันจะเกิดค่อยๆทยอยแตกออกตามนี้ สังเกตว่าเนี่ยอย่างงามนะครับ ถ้าเป็นฤดูแล้งมันจะยิ่งงามกว่านี้นะครับแต่นี้พอดีเป็นหน้าฝนมันก็จะเขียวเฉยๆละมันไม่ค่อย ผักหวานมันแตกเจริญเติบโตดีมันหน้าแล้งครับไม่เหมือนต้นไม้ชนิดอื่น อย่างนี้เห็นชัดเนี่ยครับเห็นไหม ยิ่งหักยิ่งแตกยิ่งหักยิ่งแตกแล้วก็มันก็จะแตก พอมันแตกออกอีกยอดนึงมันก็จะทยอยแตกอยู่ตามนี้อยู่นะครับแต่มันยังไม่ถึงเวลา อันนี้ผมก็แตกหักอีกทีนึงเนี่ยครับเห็นไหมครับพอมัน เรา เปิดเจอแสงปุ๊บมันก็ขึ้นมาเลย ไม่เวลาเราทำสวนเราอย่าไปเที่ยวคนอื่นนะครับ เราดูแค่คนอื่นว่าเขามีเทคนิคที่ดียังไง แต่ว่าเราไม่ควรจะเป็นต้องเปรียบเทียบให้ตัวเองทุกข์ใจ จากการทำสวนนะครับ ก็ทำให้มีความสุขอันนี้เหมือนกันครับ แล้วอันนี้ปลูกเอียงนะครับ ปลูกกล้าเอียงแล้วมันพอเอียงปุ๊บมันเกิดกิ่งกระโดงอย่างนี้แป๊บเดียว พอเปิดเจอแสงปุ๊บใบมันเลยครับ เขียวเข้มเลย อันนี้เหมือนกันอันนี้ผมปลูกซ่อม นี่ไม่ถึงปีนะครับ กำลังโต ไอ้ต้นนั้นอยู่ข้างในนั้น อันนั้นยังไม่เปิดแสงนะครับ ผมคิดว่าอีกวันสองวันคงจะเปิดแสงมันก็ตอนนี้เป็น น่าจะเป็นเพี้ยดำๆครับ จากร่มเกินไป ก็เดี๋ยววันสองวันอ่ะเดี๋ยวจะเปิด แสงให้ อันนี้ก็จะเป็นมะขามเทศที่เราปลูกซ้อนนะครับ คือที่นี่ใช้พี่เลี้ยงหลายตัวนะครับ หลักๆก็จะเป็น หลักๆก็จะเป็นชะอมนะครับชะอมมีทุกหลุม ต่อต้นเลย แต่ว่าจะแซมระยะห่างๆก็ประมาณ5-6 เมตรด้วยตะขบอย่างเงี้ยครับ ด้วยตะขบ แล้วตะขบปุ๊บ ก็แซมพี่เลี้ยงก็จะแซมด้วยมอน ด้วยฝรั่งอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีแทรกด้วยกระถิน กระถินจริงๆจริงผมตัดยอดไปแล้วมันไม่เห็นแต่จริงๆคือต้นอย่างต้นนี้นะครับกระถิน แล้วก็มีมะขามเทศเป็นไม้หลัก มะขามเทศนี่เอาไว้เป็นพี่เลี้ยงเวลาเรา ระยะยาวนะครับ เพราะมันเป็น มะขามเทศกับกระถินเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงระยะยาว แต่กระถินโตไวกว่ามะขามเทศ แล้วมัน พอดินทรายแน่นของภาคอีสานนะมันจะแน่นน้ำมันไม่ลง เราต้องใช้กระถินในการพรวนดิน ให้เรานำรากผักหวานไปรากผักหวานก็จะไล่ตามกระถินไป ดินมันก็จะพรวนนะครับ มันใช้วิธีคิดแบบภาคกลางไม่ได้ หรือภาคอื่นไม่ได้ครับภาคอีสานมันจะมีความเฉพาะ ของมัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปลูกตามปัจจัยของเรานะครับ อย่างนี้ผมก็ทยอยหักแล้วนะครับ ลิด หักออกแต่งทรงออก เนี่ยครับมันผมแต่งแล้วยอดเนี้ยมันจะเป็นยอดที่ คิดว่าไม่น่าเจริญเติบโตแล้ว แต่ทีนี้ผมหักตรงนี้นะครับผมหักตรงนี้ปุ๊บมันก็เกิดยอดเป็นผู้อย่างนี้ขึ้น เราก็จะได้ยอดที่เยอะขึ้น 4-5 ยอดเป็นทวีคูณนี่เหมือนกันครับ ตอนแรกมันเป็นยอดโดดๆเดียวๆแล้วพอถึงเวลา เราแต่งเราก็ทยอยแต่งไปอย่างนี้ครับแล้วผมก็โน้มกิ่งไปด้วยแต่งไปด้วย เอาทุกวิธีดีเอาทุกวิธีที่เรา ทำแล้วสนุกอะครับ นี่ครับลองเปิดพอเปิดแสงปุ๊บใบที่มันเคย เขียวเข้มหรือมี ราดำ ที่เกาะกินใบหรือ มันไม่สดไม่ชื่นนะครับ พอมันยังมีพี่เลี้ยงอยู่เราเปิดแสงเนี่ยมันก็ยังเขียวเหมือนเดิมนะครับแต่มันจะสดชื่นกว่า แต่ถ้าเราไม่มีพี่เลี้ยง ถ้าเราตัดอย่างนี้ ตัด ให้มันเจอแสงอย่างนี้ปุ๊บมันจะเหลืองเลยนะครับแต่นี่มันยังเขียวอยู่เหมือนเดิมแล้วก็มันได้อายุมาแล้ว3 ปีแล้วตัวเนี้ย อันนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นพันธุ์มันที่แกลนนะครับพอปลูกมาแล้วมันอาจจะ กระทบความแกลนตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นใบมันจะ ดูไม่สมบูรณ์ครับตอนนี้ผมก็เริ่ม ตัดกิ่งใบเก่าออกแล้วก็เริ่มแต่งทรงมันนะครับ มันก็ค่อยฟื้นมันนี้อย่างเงี้ยตอนแรกผมหักตรงนี้นะครับ ตอนแรกผมนี้มันก็ยาวมาอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับมันจะยาวมาตรงนี้ยาวตรงนี้เลย ก็คือเราค่อยๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม้พี่เลี้ยงก็กระถินก็มีฝรั่งก็มี ถูกปลูกปนกันไปครับผักหวานป่ามันอยู่ป่า ซึ่งในป่ามันไม่มีต้นไม้ชนิดเดียวนะครับมันมีหลายชนิดเนี่ยอย่างกระถินเนี่ยกระถินก็เป็นพืชรากเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ มันมีปมตรึงไรโซเบียมครับ มีไรโซเบียมที่รากแล้วมันตึงไนโตรเจน มาไนโตรเจนก็เหมือนปุ๋ยยูเรียนะครับ แล้วกระถินของผมมัน คือผมมีต้นแม่ที่มันอยู่แถวนี้มียอด อยู่แล้วนะครับผมก็เลยเอามาจิ้ม เราก็ทำออกแบบสวนเราให้ง่ายๆครับ ไม่ต้องไป ซื้อไม้พี่เลี้ยงอย่างอื่นมาเอาที่ใกล้ตัวมันใช้ได้เหมือนกันครับคอนเซปต์มันอันเดียวกัน อย่างนี้ก็มันแกลนตั้งแต่แรกนะครับเพราะการดูแลไม่ดีผมก็ใช้วิธีหักนะครับหักรูดใบเนี่ยมันก็เริ่ม ทยอยออกมาแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ นี่สังเกตว่าตรงนี้นะครับมันจะเริ่ม เนี่ยออกมาหลายยอดแล้วนั่นหมายความว่าหนึ่งยอดเดียวมันจะแตกออก เราค่อยฟื้นอย่างนี้ในกรณี ที่มันมีปัญหาแกลนนะครับ อันนี้ไม่แกลนตั้งต้นเนี่ยนี่โตไวขั้นเทพเลยเนี่ย อันนี้โตไวด้วยสภาพของมันเองนะครับเราก็ดูแลเหมือนกันปลูกข้างกันอีกต่างหาก ปลูกข้างกันกับต้นนี้นะครับแต่ต้นนี้ยังประมาณสัก 50-60 เซนเลย3 ปีนะครับถ้าไปเทียบคนอื่นก็คงเครียด ได้อย่างนี้ ดูอันนี้โตด้วยตัวของมันเองนะครับแป๊บเดียวพอเปิดแสงปุ๊บสดชื่นเลย ผมหักผมทยอยเริ่มหักแล้วแล้วก็แต่งทรงละ นี่เดิมมันเป็นกิ่งแกนๆนะครับแต่ว่า พอผมก็เริ่มแต่งทรงมันก็เริ่มมียอดเขียวขึ้นมาอย่างเงี้ย นะครับมันก็จะเริ่มเขียวขึ้นมานะครับ มาชวนมาดูต้นนี้ต้นนี้ก็แกลนครับ แกลนแล้วก็แต่เราก็ใช้วิธี หักแต่งทรงไปเรื่อยเห็นไหมครับยอดที่มันออกจากเดิมมียอดเดียว พอเราแต่งทรงมันก็จะเริ่มมี มียอดที่เยอะขึ้นพอหลายยอดพวกเนี้ยมัน อนาคตมันก็จะเป็นกิ่งที่ใหญ่ เราก็หักอีกหักอีกก็แตก1ออก2แตก1ออก3เราก็จะได้ยอดที่เยอะครับ เนี่ยถ้าเป็นการแต่งยอดฤดูฝนนะครับมันจะยอดมันจะสั้นๆอย่างเงี้ย จะไม่เหมือนยอดฤดูแล้งถ้ายอดฤดูแล้งก็ฟุตนึงแล้วนะครับเนี่ยนะถ้ายอดฤดูแล้งมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ยาวๆแต่ยอดฤดูฝนมันกระทบฝนนะครับมันก็จะเป็นสั้นๆอย่างเงี้ยซึ่งไม่ดีนะครับเดี๋ยวผม พอถึงฤดูแล้งหน้าผมก็คงตัดออกอะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เริ่มแตกแล้ว อันนี้พอปล่อยเริ่มแสงมันก็ดูสดชื่นขึ้นนะครับ อันนี้พอชะอมมันเริ่ม ได้ที่ไล่ทางแล้วรากมันจับรากชะอมแล้วผมก็จะมีแผนอีก 2-3 ปีผมก็จะตัดนะ ทยอยตัดออกนะครับแต่ว่าไม่ได้ให้มันตายทีเดียวนะแล้วก็ผมก็ปลูกมะขามเทศนี่ซ้อนไว้ละ ซ้อนกันไว้ โอเคเดี๋ยวพามาชมตรงนี้ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่มันโตของมันเองตั้งแต่แรกนะครับไม่ดูแลน้อยมาก แทบไม่ได้ดูแลเลยแล้วก็อันนี้ไม่ได้มีร่มเลยพี่เลี้ยงไม่เป็นร่มเลยแดดเปรี้ยงๆแต่ว่า ใช้กระถางพลาสติกครอบมันก็โตของมันเอง เดี๋ยวสังเกตว่าพอมันมีกิ่งที่มันเป็นขาวๆอย่างนี้ครับผมก็หัก หักเนี้ย จากยอดเดียวมันก็เกิด ปุ่มตาเล็กๆยอดขึ้นมาแถลงทยอยขึ้นมาละ อันนี้เหมือนกันมันก็ทยอยขึ้นมาละ มันก็จะมีหลายยอดเราก็แตกอีกพอมันโตเราก็แตกอีกอะไรเงี้ยครับ ทำงี้ไปเรื่อยๆค่อยๆทำไป อย่างนี้ใกล้เดี๋ยวผมจะหักละอีกสักหน่อยผมก็จะหักแล้วเพราะว่ามัน โคนมันขาวแล้ว อีกสักอาทิตย์หน้าเนี่ย พอเราโน้มกิ่งตรงนี้นะครับ โน้มกิ่งตรงนี้ กิ่งตัวนี้มันแกนแล้วผมก็เริ่มแต่งทรงเนี่ยยอดอย่างเงี้ยไม่ค่อยโตนะครับ เดี๋ยวก็เริ่มแต่งทรงให้แตกยอดใหม่ แล้วมันก็เกิดกิ่งกระโดงตรงนี้เห็นไหมครับพอเราโน้ม เนี่ย มันก็ปื๊ดเลยครับลองไล่ดูนะครับตามกล้องจะเห็นว่ามันสูงมาก นี่ถ้ายอดแมลงไม่กัดกินตอนนี้นะมันก็ยิ่ง ท่วมหัวครับ อันนี้เหมือนกันอันนี้ก็ทยอยแต่งแล้ว พอทยอยเปิดแสงครับที่มัน ทรงย้อยๆนี่คือแสงมันน้อย แต่ผมตั้งใจแบบนั้นเพราะผมคิดว่าถ้ามันพ้น 2-3 ปีแล้ว เราค่อยเปิดแสงทีนี้มันจะโตเร็วกว่าพวกที่เปิดรับแสงตั้งแต่แรกนะครับ อันนี้เหมือนกัน เดี๋ยวอีกพรุ่งนี้ก็จะเปิดรับแสงนะครับมันก็เริ่มย้วยพอมันได้แสงใบมันก็จะเริ่มแข็งขึ้นแล้ว โอเคนะครับวันนี้ชวนมาดูแค่นี้ครับ ก็ ชวนมาทำสวนเป็นกิจกรรมยามว่างนะครับ ใช้ออกกำลังกายเป็นงานอดิเรกคลายเครียด ไม่ต้องหมกตัวอยู่ในห้องสำหรับคนที่มีเวลาหรืออยู่ในห้องนะครับ หรือทำกิจการงานอื่นก็ชมคลิปผมอย่างนี้แหละครับผมก็ชวนมา <laughs> ชมให้คลายเครียดกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับครับขอบพระคุณครับ